สวัสดีค่ะชื่อพรอดีมารีซอนค่ะเป็นพนักงานบริษัทค่ะโดยอาชีพแล้วทําเกี่ยวกับหน้าคอมนะคะเป็นเทเลอร์ขายสินค้านะคะปัจจุบันก็ทํางานประมาณ7-8ชั่วโมงนะคะใช้มือคีย์คอมอย่างเงี้ยมีอาการหลักๆก,ก็คือจะปวดกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเกรงปวดต้นคอแล้วก็ชาม,มาถึงปลายเท้าไอ้ไปลายมือค่ะจะมีอาการปวดเกรงแล้วก็แบบบางทีปวดหนักๆเงี้ยก็จะหยุดพักทํางานแป๊บหนึง่งแล้วจะม,มานวดตัวเองอะคะ่ะ วดตัวเองวดได้สักพักหนึ่งก็คือรู้สึกว่าการดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายนะคะ mm hmm. ก็กลับมาทํางานต่อแต่ก็มีอาการปวดปวดเกร็งที่คอเนี่ยปวดหนักมากค่ะ mm hmm. ก็มีกังวลอยู่ว่าเอ้ยเราจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเอยความดันสูงหรือว่าเป็นเนื้องอกในสมองหรือเปล่า mm hmm. ก็เลยตัดสินใจอ่ะไปหาหมอค่ะไปให้หมอเช็คเช็คร่างกายคือเป็นออฟฟิศซินโดมค่ะหม mm hmm. อก็จัดยามาให้ mm hmm. เป็นยาลขายกล้ามเนื้อนะคะกับยาแก้ปวด พอทานไปได้ชุดหนึ่งรู้สึกว่ามีอาการง่วงนอนไม่เหมาะกับการที่เราทํางานแบบนี้เลยค่ะเพราะต้องใช้เวลาอยู่หน้าคอมคือและเกี่ยวกับเงินด้วย7-8ชั่วโมงต่อวันก็เลยรู้สึกว่า,าไม่เหมาะกับยาตัวนี้ละก็เลยหันมาอลองทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์พอนิตินนะคะลองทานรู้สึกเออมันดีมันไม่มีผลเกี่ยวกับการทํางานของเราเลยเออมยความวสะดวกตรงนี้มากก็ทานไปได้สักประมาณอ,อาทิตย์นึงรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นคือ อาการชาดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็อาการตาผ้ามัวก็ดีขึ้นขณะเดียวกันที่ทานอาหารเสริมตัวนี้พอนิตินช่วงเวลาเบรกดิฉันก็ได้แบบมีการผ่อนคลายดาดโดยการนวดหรือแบบโยคะเล็กๆคะ่ะคือแบบนวดอะไรอย่างเงี้ยคือผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ควบคู่กับทานโนิตินไปด้วยเพราะมาทานอาหารเสริมโนิตินตัวนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะแล้วก็มีความสุขสบายในการทํางานดีขึ้นไม่ต้องภาวะพวงนะคะต้องขอบคุณอาหารเสริมโนิตินตัวนี้มากจริงๆเลยที่ทําให้ชีวิตรู้สึกแบบไม่ต้องคิดหรือกังวลอะไรเลยในการทํางานซึ่งทําให้การทํางานทุกวันนี้ราบรื่นมากเลยค่ะไม่มีปัญหา่ยวกับร่างกายเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นเลยขอบคุณมากค่ะ